สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอ Alpha Raptor พอดีเลย เห็นเปล่า เห็นหน้าตามันเปล่า Alpha Raptor ซูมให้ดู มาดูหน้า Alpha Raptor หน้าตาเป็นแบบนี้ เฮ้ย มึงข่วนกูทำไมวะ ดูอาเจนทำหน้าดิ โห พ่อทำไมปล่อยให้ Raptor ทำหนูแบบนี้ เราจะต้องไปจัดการมันแล้วเพื่อนๆ มันร้ายมากดูหน้ามัน เห็นไหม ดูหน้ามัน เพื่อน เราต้องฆ่ามันแล้ว เดี๋ยวอาเจนเราตาย โอ้ย เลือดไม่ลด มามึง แล้วตอนนี้มีกิจกรรมด้วยนะเพื่อน ตอนนี้มีกิจกรรมคูณเห็นไหม นี่ถ้าเราเล่นเซิร์ฟที่มันมี PVP ด้วยอ่ะ มันจะยิ่งเป็นคูณ7นี่มันคูณอยู่ เพราะว่าเราใส่สร้อยที่นกเราด้วย เดี๋ยวดูนะว่ามันจะอัพกี่เวล เดี๋ยวดูตอนนี้มันขึ้นเมื่อกี้มันไปฆ่ามา เดี๋ยวอัพให้ก่อน จะได้ดูว่าค่า Alpha Raptor อัพกี่เวล เดี๋ยวอัพนี่ให้ก่อน น้ำหนัก ตัวนี้อัพน้ำหนัก เดี๋ยวดูนะ หลังจากเราฆ่ามันเสร็จ เฮ้ย อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง พาราทิเลียม เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวมันนัว เดี๋ยวเราลากมันมาตรงนี้ก่อน ลิ้นพันกันละรัว มานี่ โอเลี้ยงเรามันเป็นนก damage พิเศษนะ เห็นปะนี่เราฟักมันเอง มันเราเลี้ยงมาไง เราก็จะได้ค่า damage เพิ่มด้วย เห็นไหม damage บวก 30% ดูเลือดมันลด เหลือ 1,100 ละ นี่มัน Alpha level 45 เลยนะ Alpha Raptor ตายเถอะมึง ตายเถอะมึง ตาย เฮ้ย อ้าว อัพ เห็นไหม มาดูว่าอัพเท่าไหร่ได้ของอะไรบ้าง เสียงอัพไม่ดังเลยว่ะ ค่า โอ้ ได้3เวลเลยนะ เห็นไหม ว่าจะพามันมาอัพสักเวลหนึ่ง อัพไป3เวลเลย คนแถวนี้น่าอิจฉา นะ คนแถวนี้มันอิจฉานกมันไม่ยอมเล่นเลย นะ นะ ไอ้หนูโบ ได้3เวลเพื่อนๆ อัพอะไรดี damage ก็น่าสนใจนะ ดู ตัวนี้เพาะมา damage เยอะมาก เห็นป่ะ บวก6เลยนะ ถ้าอัพน้ำหนักก็จะได้47 เอาอะไรดีวะ โอ้ แต่นกเราเน้นหน้า damage ก่อนก็ดีนะ มันจะตีแบบมันไง อ่ะ damage ซะหน่อยสลับ damage อ่ะ damage น้ำหนัก1ปาบ โอ้โห นกเป็นนกที่แบบบินเร็ว ดู status ได้241 ขนน้ำหนักได้ 1,200 เลือดดูดิ 3,000 เห็นไหม สุดสุด บอกไปเลยว่าสุดสุด โอเคฮะ ประมาณนี้ Alpha Raptor ถ้าเจอที่ไหนก็จัดเลย ตอนนี้มันคูณนะ เห็นปะเดี๋ยวลงจากนกให้ดู เราก็จะเป็นคูณ4เห็นไหม ถ้าเรารับโฆษณานะ นี่ โอเค เพื่อนๆ อย่าลืมกิจกรรมมีคูณวันเสาร์เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนาะ เราไปเจอ Alpha Raptor พอดีโอ้ support ลงว่ะ โอเคฮะ ไปละ บ๊ายบาย คลิปสั้นๆบ้าง โอเค